แห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติเป็นต้น เพื่อสร้างพื้นที่สำหรับส่งเสริมจินตนาการและพัฒนาทักษะทางศิลปะของเด็กทุกคน รวมทั้งสร้างการบูรณาการ หลังพลังทางสังคมในการบ่มเพาะทักษะทางศิลปะตั้งในทุกช่วงชั้นในทุกช่วงวัย เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ ไปสู่การยกระดับขีดความสามารถของประเทศด้วยพลังแห่งศิลปะ ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการจัดนิทรรศการในวาระต่างๆ ได้มีในวาระต่างๆ ได้มีการหารือร่วมกับผู้จัดงาน ต่างๆ การหารือร่วมกับผู้จัดงาน ต่างๆ เช่น Art Festival ภาคเอกเช่น Art Festival ภาคเอกชน เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมงานศิลปะของไทย เพื่อยกระดับให้สู่สากล ประการสุดท้ายด้านที่ 4 การสร้างสังคมให้ตระหนักถึงคุณค่าของศิลปิน และผู้อุทิศผลงานเพื่อผู้ทิศตนเพื่องานศิลปะ นะครับ ได้มีการจัดเสวนาวิชาการศิลปินแห่งชาติเพื่อพัฒนาศิลปะและวัฒนธรรมไทย โดยได้หารือร่วมกัน หาแนวทางในการบูรณาการสืบสานสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ทรงคุณค่าของศิลปินแห่งชาติทั้ง 3 สาขา นอกจากนี้ ยังมีการเสวนาวิชาการเรื่องสัปปายะสภาสถานศิลปกรรมของชาติ เพื่อสร้างความเข้าใจถึงหลักการ แนวคิดการออกแบบสถาปัตยกรรม สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของศิลปกรรมไทย ผ่านสุนทรียะของอาคารแห่งนี้คือสัปปายะสภาสถาน ในการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นจากผู้ออกแบบ ผู้ใช้งาน ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปกรรม และสถาปัตยกรรม และก็ได้รับการยืนยันจากทุกฝ่าย เป็นสถานที่แวดล้อมด้วยคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรม เปี่ยมด้วยสุนทรียะทางศิลปะและวัฒนธรรม เปี่ยมด้วยสุนทรียะ ซึ่งสมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับการนำเสนอ ให้ควรอย่างยิ่งที่จะได้รับการนำเสนอให้ความรู้และสร้างความรู้และสร้างความเข้าใจ ตลอดจนพัฒนาองค์ความรู้ทางศิลปะความเข้าใจ ตลอดจนพัฒนาองค์ความรู้ทางศิลปกรรม สู่สากล สู่สากล สู่ สาธารณชนอย่างแพร่หลาย ทั้งนี้คนสู่ สาธารณชนอย่างแพร่หลาย ทั้งนี้คณะอนุกรรมาธิการจะได้ดำเนินการผลักดันขับเคลื่อนให้สัปปายะสภาสถานแห่งนี้ได้เป็นอาคารอนุรักษ์ สัปปายะสภาสถานแห่งนี้ได้เป็นอาคารอนุรักษ์ ในฐานะมรดกทางศิลปกรรมของชาติต่อไปขอบคุณครับ มรดกทางศิลปกรรมของชาติต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับมีสมาชิกท่านใด ติดขอบคุณมากครับมีสมาชิกท่านใด ติดใจในประเด็นที่คณะกรรมาธิการได้ชี้แจงไปไหมครับ คณะกรรมาธิการได้ชี้แจงไปไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับก็เป็นการสรุปผลการปฏิบัติงาน ท่านถ้าไม่มีนะครับก็เป็นการสรุปผลการปฏิบัติงาน ท่านมีอะไรครับ เชิญครับ
ค่ะท่านประธานที่เคารพ จากการดำเนินงานดังกล่าวมานะคะคณะกรรมาธิการนะคะอยู่ในระหว่างการจัดทำรายงานการพิจารณาศึกษาคาดว่าจะสามารถเสนอต่อที่ประชุมวุฒิสภาได้ในสมัยการประชุมต่อไปนะคะโดยคณะกรรมาธิการมีความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างต่อเนื่องด้วยความรอบคอบและยึดมั่นในคุณธรรม เพื่อสร้างสังคมไทยให้มีวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนต่อไป และก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่ได้ให้ความตั้งอกตั้งใจนะคะรับฟังการเสนอสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการของเราขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณท่านประธานคณะกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการศาสนา จะคุณธรรมจริยธรรมและศิลปวัฒนธรรมที่ได้สรุปผลการปฏิบัติงานในห่วงที่ผ่านมาให้แก่ที่ประชุม ได้รับทราบนะก็ขอบคุณที่ประชุมที่ ไม่มีท่านใดติดใจในเรื่องที่ท่านคณะกรรมาธิการได้ชี้แจงไปนะครับ ถ้าไม่มีผมขออนุญาตปิดการอภิปรายเป็นอันว่าที่ประชุมได้พิจารณารายงานสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ ครับจบการพิจารณาในระเบียบวาระที่ 4.3 ครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ 4.4 รายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการปฏิรูปที่ดินไทยด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งคณะ กรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลัง ครับทางคณะกรรมาธิการ ครับทางคณะกรรมาธิการดังกล่าวได้เรียนเชิญ ท่าน ผู้ได้แก่ท่าน ศักดิ์มหาสุวีรชัย อนุกรรมาธิการด้านตลาดทุนและธุรกิจประกันภัยกรรมาธิการด้านตลาดทุนและธุรกิจประกันภัย ท่านสุทัศน์เสพบุญชัย ท่านสุทัศน์เสพบุญสร้างประธานที่ปรึกษาคณะอนุกรรมร่างประธานที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ ท่านจันทวันสุจธิการ ท่านจันทวันสุจริตกุลที่ปรึกษาคณะอนุกรรมจริตกุลที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ นางสาววชิราอารมณ์ดีมาธิการ นางสาววชิราอารมณ์ดีที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการนางสาวเมธาวีสุคัมภีรานนท์นางสาวเมธาวีสุคัมภีรานนท์นักวิชาการคณะอ นักวิชาการคณะอนุกรรมาธิการเพื่อประโยชน์ในการพิจารณาผมอนุญาตกรรมาธิการเพื่อประโยชน์ในการพิจารณาผมอนุญาตครับตามข้อ 62 ครับครับตามข้อ 62 ครับ เมื่อคณะกรรมาธิการเข้าประจำที่ เมื่อคณะกรรมาธิการเข้าประจำที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมาธิการหรือผู้แทนได้แถลงนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นของคณะกรรมาธิการก็มีเวลาอยู่ 20 นาทีนะครับก็บริหารเวลาเรียบร้อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญนะครับ
กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภา ที่เคารพ กับผมนายกำพลสุภาแพ่ง สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ การเศรษฐกิจ การเงินและการคลัง วุฒิสภา ขอเกริ่นนำ ถึงที่มาของการจัดทำ รายงานการพิจารณาศึกษาเรื่อง การปฏิรูปที่ดินไทย ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ต่อที่ประชุมวุฒิสภา คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจ การเงิน และการคลัง ได้ตั้งอนุกรรมาธิการ ตลาด ทุน และธุรกิจประกันภัย โดยการศึกษาเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล เป็นหนึ่งในหน้าที่ และอำนาจของคณะอนุกรรมาธิการในปัจจุบัน การแปลงสภาพสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ในโลกแห่งความเป็นจริง อาทิ ที่ดินให้อยู่ในรูปแบบสินทรัพย์ดิจิทัล ถือเป็นทิศทางที่สำคัญ ของตลาดทุนทั่วโลก ที่กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และปัจจุบัน กรมที่ดิน อยู่ระหว่างการพัฒนาระบบฐานข้อมูล ที่ดิน และโฉนดที่ดิน ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งคณะกรรมาธิการ การศึกษาวิเคราะห์ ปัญหาเชิงโครงสร้าง ในการบริการจัดการที่ดินของประเทศไทย ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ ความมั่นคงทางสังคม และ ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และสังคมของประเทศ ปัจจุบัน ระบบการบริหารจัดการที่ดินของไทย ยังประสบปัญหาหลายด้าน ทั้งข้อพิพาทเกี่ยวกับสิทธิในที่ดิน ความเหลื่อมล้ำในการถือครอง และการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ขาดประสิทธิภาพ อันเนื่องมาจากการขาดข้อมูลที่เป็นระบบและโปร่งใส คณะกรรมาธิการจึงเห็นความจำเป็นในการปฏิรูปที่ดินไทย โดยอาศัยเทคโนโลยีดิจิทัล เป็นเครื่องมือสำคัญ เพื่อยกระดับการบริหารจัดการที่ดินของประเทศ ให้มีความถูกต้องโปร่งใสและเป็นธรรมมากยิ่งขึ้น ท่านประธานครับกระผมจึงขออนุญาตให้ท่านปฏิมาจิรแพทย์ ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการ และคณะอนุกรรมาธิการนักวิชาการ เป็นผู้นำเสนอในรายละเอียดของรายงานดังกล่าว ต่อที่ประชุมวุฒิสภาต่อไปขอบคุณครับ
เรียนเชิญท่านปฏิมาครับ
เรียนท่านประธานวุฒิสภาท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ ผมปฏิมาธีรแพทย์ ประธานอนุกรรมาธิการตลาดทุนและธุรกิจประกันภัยในฐานะที่เราศึกษาในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากที่ดิน เราต้องการให้มีเรื่องของการปฏิรูปที่ดิน ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ เหตุผลที่เราต้องการศึกษาเรื่องนี้ก็คือเราต้องการที่จะตอบความท้าทายในเชิงโครงสร้างของประเทศ ซึ่งได้แก่ความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดิน ข้อพิพาทเกี่ยวกับสิทธิในที่ดิน การใช้ประโยชน์ที่ดินที่ขาดประสิทธิภาพ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ และเสถียรภาพทางสังคมสำหรับการศึกษาในครั้งนี้ คณะทำงานได้รวบรวมข้อมูลวิชาการจากองค์กรระหว่างประเทศ เช่นธนาคารโลก และ UNECE รวมถึงในการพูดคุยกับทางกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้มีการเสนอเชิงนโยบายในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการที่ดินดิจิทัล หรือ Digital Land Administration ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการปฏิรูปที่ดินไทย ผลของการศึกษา เราใช้ในเรื่องของเราดูระบบในเรื่องของสิทธิบัตร สิทธิบนที่ดิน ใน ระบบดิจิทัลนะครับรวมถึงเทคโนโลยีบล็อกเชน ท่านประธานครับจากการศึกษาคณะทำงานได้มีข้อเสนอ4ด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรกก็คือด้านนโยบายและกฎหมาย โดยจะจัดทำกรอบกฎหมายรองรับธุรกรรมดิจิทัล เสริมบทบาทของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือสคทช.ให้เป็นหน่วยงานกลางในการขับเคลื่อนการปฏิรูป ส่วนด้านที่2ก็คือด้านเทคโนโลยี จะจัดทำแผนแม่บท การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเป็นขั้นตอน ตั้งแต่ ฐานข้อมูล GIS จนถึงการประยุกต์ใช้ เทคโนโลยีบล็อกเชน ด้านที่ 3 ด้านสถาบันและพัฒนาศักยภาพ จะมีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรภาครัฐ ควบคู่กับการบริหารการเปลี่ยนแปลงหรือ Change Management เพื่อสร้างความร่วมมือและลดแรงต้านจากทุกภาคส่วน ด้านสุดท้ายครับท่านประธานด้านการเงิน เราจะแสวงหารูปแบบการลงทุนที่หลากหลายทั้งงบประมาณภาครัฐการร่วมลงทุน หรือ PPP กับเอกชน และสนับสนุนจากองค์กรระหว่างประเทศ จึงขอสรุปได้ว่าการปฏิรูปที่ดินไทยด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ไม่ใช่เป็นเพียงการปรับปรุงกระบวนการทางธุรการ แต่เป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อวางรากฐานแห่งความมั่นคงและมั่นคงของประเทศไทยในอนาคต ท่านประธานครับในรายละเอียดผมขอให้ทาง คณะทำงานนักวิชาการ คุณเมธาวีสุคัมพีรานนท์ เป็นผู้ชี้แจงแล้วก็ทางคณะอนุกรรมาธิการพร้อมตอบข้อซักถามของทางท่านสมาชิกทุกท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับเรียนเชิญครับเชิญคุณเมธาวีครับ
สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านประธาน ท่านสมาชิก ดิฉันเมธาวีสุคัมภีรานนท์จะมานำเสนอรายงานเกี่ยวกับการปฏิรูปที่ดินไทยด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ที่ดินก็คือรากฐานสำคัญของความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และก็เสถียรภาพทางสังคม แล้วก็โอกาสของปัจเจกบุคคลด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ระบบบริหารจัดการที่ดินของประเทศไทยยังเผชิญความท้าทายหลายด้าน รวมทั้งโครงสร้างที่สำคัญที่เรากำลังเผชิญอยู่ด้วยนะคะ และทำให้เกิดการถดถอยของเศรษฐกิจของประเทศ และยังเป็นช่องว่างของความเหลื่อมล้ำด้วย รายงานฉบับนี้จัดทำโดยคณะทำงานที่นั่งอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็คณะทำงานตั้งใจทำงาน แล้วก็ทำงานหนักเพื่อที่จะมีวัตถุประสงค์ในการนำข้อเสนอที่หนักแน่น เพื่อมาเสนอต่อรัฐวุฒิ ผลักดันนโยบายอย่างที่ท่านสวได้กล่าวมาไว้นะคะ เดี๋ยวขอ เปิดหน้าต่อไปเลย ค่ะ มาพูดถึงว่าทำไมเรื่องนี้ถือสำคัญเพราะว่าที่ดินเนี่ยค่ะตามข้อมูลธนาคารโลกแล้วมันจะมีมูลค่าประมาณครึ่งหนึ่งถึง1 ใน 3ของความมั่งคั่งของชาติ ประเทศไทยมีเกษตรกร 32 ล้านคนหรือเกือบครึ่งนะคะ 40% ของประชากรที่ดินยังเป็นฐานการผลิตของการลงทุนภาคเอกชนแล้วก็ยังเป็นฐานรายได้ของรัฐ ตอนนี้ที่ดินของเรามีปัญหาในการบริหารจัดการมากและเราก็จำเป็นต้องแก้ไขค่ะถามว่าคุณค่าและมูลค่าของประเทศไทย ที่ดินไทยมีราคาเท่าไหร่ คณะทำงานใช้เวลาในการตามหาข้อมูลนี้ว่า ประเทศไทยจริงๆแล้วพื้นที่ของเรามีราคาเท่าไหร่กันแน่ เราหาลำบากเพราะว่าไม่มีการคำนวณออกมาอย่างตรงไปตรงมา กรมธนารักษ์พยายามอยู่แล้วก็ พยายามจะเก็บข้อมูลนะคะแต่ว่าเราสามารถหาข้อมูลได้ทางอ้อมจากการเก็บภาษีที่ดินที่ดินไทยเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ามาดูจากภาษีแล้วเราจะมีมูลค่าประมาณ54ล้านล้านบาทตัวเลขนี้เยอะมากนะคะเกือบ2เท่าของ GDP ตัวเลขนี้คือตัวเลขที่เรากำลังนั่งทับอยู่เป็นสินทรัพย์เป็นสมบัติของประเทศไทยที่ถ้าเราพัฒนาได้แค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะพัฒนา GDP ได้อีกประมาณเกือบ 1% ซึ่งเป็นตัวเลขที่ว้าวมากสำหรับทุกๆรัฐบาลเรื่องของ ตอนนี้เรามาพบว่าปัญหาของเราคืออะไรเรากำลังนั่งทับตอนนี้เรามาพบว่าปัญหาของเราคืออะไรเรากำลังนั่งทับอยู่บนกองเงินกองทองแต่ปัญหาอยู่บนกองเงินกองทองแต่ปัญหาของเราที่เรายัง ท้อนในเรื่องของเลขคดีเลยค่ะ2ท้อนในเรื่องของเลขคดีเลยค่ะ 20,000 กว่าคดีคือคดีสะหมื่นกว่าคดีคือคดีสะสมแปลว่ามีข้อพิพาทมากมายแล้วก็มีคดีสมแปลว่ามีข้อพิพาทมากมายแล้วก็มีคดีที่มันเพิ่มขึ้นมากมีที่มันเพิ่มขึ้นมากมายนะคะ 7,000 คดีซึ่งหลายๆ ครั้งเป็นเรื่องของการนะคะ 7,000 คดีซึ่งหลายๆ ครั้งเป็นเรื่องของการบุกรุกที่ดินการบุกรุกที่ดิน พอเข้าไปดูคดีเกี่ยวกับศาลแพ่งเนี่ย คดีเนี่ยพอเข้าไปดูคดีเกี่ยวกับศาลแพ่งเนี่ย คดีเนี่ยที่ดินเป็นคดีอันดับต้นที่ดินเป็นคดีอันดับต้นๆเลยแปลว่าเรามีปัญหาในเชิงกรอบเชิงต้นเลยแปลว่าเรามีปัญหาในเชิงกรอบเชิงนโยบายจริงๆนโยบายจริงๆแล้วก็มีตัวเลขที่สะท้อนความเดือดร้อนของประชาชนแล้วก็มีตัวเลขที่สะท้อนความเดือดร้อนของประชาชน ทีนี้เหตุผลสาเหตุหลักก็คือ ทีนี้เหตุผลสาเหตุหลักก็คือแนวเขตที่ดินไม่ชัดเจน จริงๆมันมีหลายอย่างมากหมุดซ้ำกันหรือว่าไม่ชัดเจน จริงๆมันมีหลายอย่างมากหมุดซ้ำกันหรือว่า มีสัตว์เช่นควายวัวเดินไปเหยียบหมุดก็มีนะคะ แล้วก็มีสัตว์เช่นควายวัวเดินไปเหยียบหมุดก็มีนะคะ แล้วก็มีเรื่องของที่ดินของรัฐก็ทับซ้อนกันด้วย เอกสิทธิ์บางทีก็ทับซ้อนหรือว่างง กระบวนการตรวจสอบก็ล้าสมัย ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องของ ด้านของความเหลื่อมล้ำบ้าง เวลาที่เรามองถึงความเหลื่อมล้ำเกษตรกรเนี่ยนะคะไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองที่มองถึงความเหลื่อมล้ำเกษตรกรเนี่ยนะคะไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองถึง 77.6 ล้านไร่ ซึ่งเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองมากกว่าเกษตรกรที่มีที่ดินที่มีโฉนดของตัวเอง ตัวเลขนี้สะท้อนถึงอะไร ตัวเลขนี้ พอเรามองว่าถ้าเกษตรกรไม่ใช่เจ้าของที่ดินจริงๆ เราเหมือนเช่าเขาอยู่นะคะ ไม่ใช่ซื้อบ้านอยู่เอง คนที่อยากจะไปปรับปรุงบ้านหรืออยากจะไปพัฒนาบ้านของตัวเองกำลังใจตรงนี้ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นการกล้าที่จะลงทุนปรับปรุงพัฒนาที่ดินของตัวเองในระยะยาวก็จะลดน้อยลง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถจะใช้เป็นหลักประกันสินเชื่อได้ ความมั่นคงในการดำรงชีพก็น้อยลง ด้วยเหตุผลนี้จึงเป็นหนึ่งในผลกระทบของการที่ทำให้ประเทศไทยมีผลผลิตต่อไร่ต่ำลงเรื่อยๆนะคะ ปัญหาต่อไปนะคะเป็นเรื่องของปัญหาของวิกฤตทุนแฝงหรือว่าทุนที่ตายแล้ว dead capital ก็คือเรานั่งอยู่บนสินทรัพย์ที่ไม่ active ที่ยังไม่มีการขยับตัวแล้วยังไม่เกิด การสร้างรายได้ ข้อมูลกระจัดกระจายอยู่ทุกที่เลยค่ะ อยู่ 7-8 หน่วยงาน มีกรมป่าไม้กรมที่ดินกรมอุทยานกรมโยธามีเยอะไปหมดเลย แล้วก็สิทธิที่ดินบางครั้งก็ไม่ชัดเจน นักลงทุนทีนี้ก็จะลงไม่กล้าลงเพราะว่าความเสี่ยงสูง เมื่อข่าวปีที่แล้วลงนะคะว่าประเทศไทยมีพื้นที่ 320 ล้านไร่ ใน 320 ล้านไร่เนี่ยค่ะมีพื้นที่ทั้งหมดรวมทับซ้อนด้วยเป็น 540 ล้านไร่ งอกขึ้นมาเพิ่มเติม 120 ล้านไร่นี่คือที่ดินข้อมูลที่ดินที่ยังไม่ได้จัดการที่ยังไม่ได้สะสาง นะคะ ซึ่งแปลว่าเวลาที่เรามีที่ดินที่ไม่สะสางปัญหาคือเราจะไม่สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ ประเทศเสียอะไรจากการที่เราไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจจากทาง